สวัสดีน้องๆชาว Lovely Sakura ของพี่แตงกวาทุกคนนะคะ คลิปนี้พี่จะมาสอนน้องๆทำน้ำตกค่ะ พี่เนี่ยทำออกมามั่วๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะสอนน้องๆได้เข้าใจหรือเปล่านะ เอาละค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Primitive OBJ และเลือกห้าเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวติ๊กให้ดูนะว่าอันไหนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ติ๊กละเอียดมากนะคะ เนื่องจากว่าพี่เร่ง speed คลิปเอาไว้ไม่อย่างนั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการปรับขนาดของมัน แล้วก็กดให้มันพลิกลงด้วยค่ะ วิธีการปรับให้ยาวนะคะ ให้เราปรับตรงโซนของ x y z ให้กดตรง y บวกนะคะ และวิธีการพลิกให้กดตรง rotation นะคะ ติ๊กตรง 45 นะคะ จากนั้นกด x ลบค่ะ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยเราจะสร้างเป็นสายน้ำตกที่มันจะยาวลงมานะคะ น้องๆจะต้องปรับขนาดมันให้ทอดยาวไปถึงภูเขาเลยนะ สำหรับสีที่ใช้นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Material Change นะคะ และเลือกสีที่เป็นโทนเดียวกับภูเขาค่ะ และค่อยมาเปลี่ยนเป็นโทนสีฟ้าอีกทีใน Color นะคะ และต่อไปเราจะหาชิ้นส่วนที่นำมาสร้างเป็นโขดหินค่ะ ซึ่งพี่ก็เลือกเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมก็คือ Hemisphere นะคะ เดี๋ยวจะติ๊กให้ดูนะ และขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำก็คือการปรับขนาดก้อนหินค่ะ ก็กดปรับให้เอนลงไปนะคะ อาจจะลำบากสักหน่อย เนื่องจากว่าเราสร้างเอาไว้ก้อนใหญ่ มันก็จะค่อนข้างหนักค่ะ คนที่ดูคลิปเกี่ยวกับการสร้างสิ่งก่อสร้างของช่องพี่บ่อยๆ ก็จะรู้ว่าต่อไปเนี่ยพี่จะโคลนหมดเลยนะคะ การโคลนก็คือการ Copy มันขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วเราเนี่ยค่อยปรับขนาดมันให้ใหญ่กว่าก้อนเดิมค่ะ ส่วนวิธีการกดโคลนนะคะ ให้น้องๆ แตะไปที่ตัว item ที่เป็นสิ่งก่อสร้างนั้นๆ ที่เราต้องการ Copy นะคะ จากนั้นให้แตะคำว่า Copy แล้วก็แตะคำว่าโคลนต่ออีกทีค่ะ และต่อไปเราก็จัดวางก้อนหินเป็นชั้นๆ ตามจินตนาการของเราได้เลย โขดหินเนี่ยพี่จะสร้างเป็นก้อนใหญ่หน่อยนะคะ เนื่องจากว่าพี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้น ถ้าน้องๆ คนไหนอยากจะสร้างเป็นหินก้อนเล็กๆ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ และตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตดอกไม้มาให้เราแล้วด้วยนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยพี่อัดเอาไว้ก่อนที่เขาจะอัปเดตนะ ดังนั้นจึงไม่ได้ประดับในส่วนนี้นะคะ น้องๆ คนไหนอยากประดับเนี่ยก็สามารถนำดอกไม้มาขึ้นไว้ริมน้ำตกได้เลย ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการโคลนก้อนหินนะคะ มาไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้ว จริงๆ ตอนที่สร้างอยู่ในเกมเนี่ยจะนานมากเลย แต่ว่าพี่เร่ง speed คลิปนะคะ ก็เลยไวเหมือนโกหกเลย และตอนนี้นะคะน้องแมว Cat Butler Robot ของเราก็สร้างโขดหินใกล้จะเสร็จแล้ว คลิปนี้พี่ตัดต่อ 2 แอปด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าหน้าจอโทรศัพท์เครื่องใหม่ค่อนข้างใหญ่ค่ะทำให้ภาพที่บันทึกออกมาเนี่ยมันไม่ balance กัน พี่จึงต้องส่งต่อไปให้ InShot เขาช่วยนะคะ คุยแป๊บๆนี่โขดหินเราก็จะเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ ที่เหลือเนี่ยเราก็จะมาประดับต้นไม้กันค่ะ น้องๆ อยากจะปลูกอะไรลงไปก็สามารถหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปได้เลยนะคะ จะเป็นต้นไม้ต้นซากุระต้นเห็ดดอกไม้ได้หมดเลย แหมการเร่ง speed คลิปนี่มันไวดีจริงๆเลยนะคะ เหมือนโกหกเลยนะ นี่นะคะน้ำตกของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ที่พี่อยากสร้างน้ำตกขึ้นมาเนี่ยเพราะในเกมไม่มี และมันสามารถใช้เป็นฉากประกอบละครได้หลาย ๆ เรื่องเลย เดี๋ยวจะบินขึ้นไปสูงๆ เพื่อให้ดู location กันนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ สังเกตได้ว่าในเกมเป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ ท้องฟ้า ที่เหลือขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาสร้างละอองน้ำกันต่อนะคะ โดยเข้าไปที่ item ไปที่ prop ไปที่ Effect และไปที่ Shower Water ค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Shower Water นะคะ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่ติ๊กให้ดูนะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าพี่ทำการกดโคลนอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ชำนาญในเรื่องการสร้างสิ่งก่อสร้างในเกมSAKURAนะคะ พี่แนะนำให้หัดสร้างไปเรื่อยๆนะ เพราะตอนแรกๆเนี่ยพี่เองก็งงๆเหมือนกัน พี่คิดว่ามันเสริมสร้างจินตนาการดีนะคะ เผื่อน้องๆโตขึ้นไปเนี่ยจะไปเป็นสถาปนิก และตอนนี้น้ำตกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตบมือหน่อยค่ะ นี่นะคะน้องๆก็ลองไปสร้างกันดูนะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้การ support กันมาด้วยดีเสมอมาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Lovely Sakura กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ